เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ผม NANDORN นะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Island 2 นะครับนะ ก็ map นี้นะครับเป็น map ที่ ถือว่าเก่าอยู่นะ ปี 2018 นะถือว่าเก่าอยู่นะ ก็เก่าอยู่นะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมก็เล่นบ่อยนะไอ้ map นี้นะครับแต่ก่อนผมชอบเล่นมากเลยนะครับไอ้แนวเอาชีวิตรอดเนี่ยนะครับ แล้วก็มันเป็นรหัสเก่านะครับผมเล่นตั้งแต่ตอนรหัสเก่านั่นแหละนะครับรหัสแรกๆของผมเลยนะครับนะแต่เสียดายนะครับนะรหัสมันโดนแฮ็กนะครับมามันเป็นเพราะว่าผมเนี่ยเข้าไปในเว็บอะไรบางอย่างนะครับนะ เว็บ Robux ฟรีอะไรสักอย่างนะครับนะแล้วมันก็จะให้เราแบบ เล่นมินิเกมอะไรสักอย่างนะครับมันก็จะนั่นแหละนะครับพอเล่นแล้วก็จะได้แต้มนู่นแต้มนี่นะครับอะไรประมาณนั้น ผมก็หลงเชื่อไปนะครับ มันก็เลยโดนแฮ็กนะครับนะ และอันนี้ก็คือที่มาของ NANDORN 2 นะครับ <laughs> ก็เลยเป็นสาเหตุที่ผมต้องมาตั้ง Account ใหม่นะครับนะเป็น Account ที่2นะครับนะ โอเคก็เรามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้มี store นะครับ โอเค store นี้ก็จะเป็น game pass เนาะโอเค ตัวนี้มีอะไร level bonus ไอ level bonus ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบว่าถ้าเราอัพเลเวลไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้ของสิ่งของตัวนั้นนะครับนะอย่างเช่นถ้าเราขึ้นเลเวล2นะครับเราก็จะได้หมวกนี่นะครับถ้าเลเวล3เราก็จะได้ผมสายรุ้งนะครับนะประมาณนั้นนะครับ ก็เราผมคิดว่าตอนนี้ผมน่าจะเลเวล1อยู่นะครับนะเพราะผมไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเลยนะครับนะหลังจากที่ สร้าง Account ที่2มานะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากด play ไปเลย โอ้มีให้เลือกโหมดด้วยครับท่านผู้ชม มี PVP โหมดมี Creative Mode Single Mode ผมเอา normal mode แล้วกันนะครับท่านผู้ชม อ้าว ผมได้อะไรอะโบนัส โบนัสเหรอ เอ้าเฮ้ยตอนผมเล่นไม่มีอย่างนี้นะโอเคไม่เป็นไร โอเคครับเหมือนว่าถ้าเราเกิดมานี่มันจะให้ แอคให้ที่ขุดไม้มานะครับกับ พิกเซลโอ้โอ้ อ๋อเดี๋ยวโอ้โหโอ้ monster ตัวใหม่ปะนี่ อู้น่าจะ monster ตัวใหม่นะท่านผู้ชม เฮ้ย เป็นไปไม่ได้นะ โอ้ my god เอาตัวนี้จะเป็นผู้เล่นนะครับโอเคผมขอออกแล้วกัน เสียงดังเกินไปหรือเปล่า เสียงมันเบาไปไหม เสียงประมาณไหนดีประมาณนี้น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ น่าจะพอดีแล้ว ไม่ดีกว่าว่าเอาเพิ่มขึ้นอีกดีกว่านะครับเดี๋ยวกลัวท่านผู้ชมจะไม่ได้ยินนะครับนะกลัวท่านผู้ชมไม่ได้ยินเสียง เกมนะ เฮ้ยตัวนั้นใครอ่ะ ตรงนั้นใครอ่ะ เฮ้ย สวัสดีเพื่อน สวัสดี เฮ้ยนี่ไงหลอดเลือดเราจะเห็นหลอดเลือด เพื่อนด้วยนะครับถ้าเราตีปุ๊บ เอาตีไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมโอเคเราเป็นพวกเดียวกันสินะ ไม่เหมือนบูกาบูก้านะถ้าเป็นบูกาบูก้านี่มันจะแบ่งเป็นสีนะครับนะ โอเคมาเริ่มแรกเราต้องตัดต้นไม้สินะ เอาฝนตก อึ๊บโอเค เอาฝนตกครับท่านผู้ชม อ่ะ โอเค นะ อึ๊บ สุดยอดไปเลยโอ้โห นี่เก็บไม้ครับท่านผู้ชม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในกระเป๋าเรามีอะไรบ้างกด G นะครับนะ โอเคตอนนี้อ๋อเฮ้ยมันเซฟไว้ด้วยครับท่านผู้ชมอันนี้ผมเข้ามาเล่นนะครับคราวที่แล้วนะครับผมก็เข้ามาเล่นนะอันนี้แอปเปิลอันนี้ก็ผมเพิ่งเก็บไปเมื่อกี้เลยนะไอตัวไม้สองอันเนี้ย นะอันนี้คือผมเก็บ อันนี้คือ เบอร์รี่นะครับเบอร์รี่ที่ไม่สุกใช่ไหม เอากินได้ไหม อ๋อตอนนี้มีอยู่7ลูกนะครับ อ๋อ6ลูกแล้ว5ลูกแล้วเอากินไปให้หมดเลย กินไปให้หมดเลย โอเคหมดหรือยังหมดครับท่านผู้ชมโอเคนี่เบอร์รี่ โอเคเบอร์รี่อันนี้ก็คืออะไรเนี่ยไม่รู้ <laughs> เฮ้ยมันจะเป็นอ๋อ silver เหรอ อ๋อโอเคนี่ diamond นะครับผมเก็บมาตั้งแต่ตอนที่ผมเล่นนะ ก็เข้ามาเล่น ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็เข้ามาเล่นอยู่ อันนี้ไก่นะ <laughs> โอเคโอเค อ๋อถ้าเรากด drop นะครับแบบเรา โอเคโอเคไม่เป็นไร <coughs> โอเคนะเดี๋ยว เรามาดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ นะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเราก็ เห็นแล้วนะครับว่า อ๋อเราจะเข้ามานี้ทำไม สังเกตดูตรง มุมด้านขวานะครับนะมันจะมีเลเวลของเราอยู่นะครับตอนนี้เลเวลผมอยู่ที่เลเวล1นะครับตอนนี้เพิ่มมาเป็น 48% นะครับถ้ากด F นะครับมันก็จะเป็นการขึ้นตัวนี้มานะครับนะ มันจะเด้งตัวนี้ขึ้นมาเลยนะครับนะ อ๋อนี่นะครับมันก็จะมีบอกอยู่นะครับนะไอ้ตรงเนี้ย นะครับมีบอกอยู่นะครับถ้ากด C ก็จะเป็นการเข้าไปสู่การ craft นะครับ กด Q นะครับก็จะเป็นการเข้ามาดูฝูงเพื่อนนะว่า แบบเราสามารถสร้างกลุ่มได้นะท่านผู้ชม แบบสร้างกลุ่มแบบเพื่อนแบบเราสามารถกด create กลุ่มแล้วก็ แบบยังไงอ่ะอันนี้ผมก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมก็ไม่เคยได้ทำอย่างนี้นะครับกด B นะครับก็จะเป็นการเลือกนะครับอันนี้จะเป็นบ้านอันนี้จะเป็น เรือนะทุกคนอันนี้จะเป็นบ้านที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจอันนี้จะเป็นบ้านเล็กๆนะผมว่า โอเค เพื่อนยืนทำอะไรนี่ เฮ้ยผมว่าเราไปเอาชีวิตรอดกันดีกว่านะครับท่านผู้ชม นี่ อึบอึบโอ้โห ส่วนตัวผมชอบมุมมองบุคคลที่ หนึ่งนะ เวลาผมเล่นแบบ Survival อย่างเงี้ยผมจะชอบนะไอ้มุมมองบุคคลที่หนึ่ง ชอบมากเลยนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยแอปเปิลเก็บเลยนี่ เพื่อนเอามาแอปเปิลเพื่อน เพื่อนไม่เอาเหรอแอปเปิล อ่ะเราเก็บไม้ไปให้เพื่อนสอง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  สองไม้อ่ะโอเคเพื่อนเก็บไปแล้ว ตรงนี้โอเคไม่เป็นไรเราไม่สนใจ เราสามารถที่จะไปฆ่าสัตว์ได้นะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็มันจะมีจุดตรงนั้นครับจุดเขียวๆตรงนั้นนะครับก็คือมันจะเป็นairdrop นะครับ หรือว่าไอ้เครื่องบินที่มันตกลงมานั่นเองนะครับก็คือเครื่องบินมันตกนะครับ นะ คือเกมนี้นะครับมันจะคล้ายๆเกม The Forest เลยนะครับก็คือ เราเนี่ย จะเกิดอยู่ในเครื่องบินนะแต่จริงอะนะครับถ้าเป็นเกม The Forest นะครับแต่เกมนี้ นะครับก็เครื่องบินตกเหมือนกันนะครับแต่เรา มันจะแล้วแต่นะครับแล้วแต่จุดว่ามันจะสปอนตรงไหนนะครับอันนี้ เฮ้ยนั่นอะไรอะคนใส่ชุดเกราะทองด้วยเฮ้ยเราไปดีกว่า เขาจะทำอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจตอนมีบ้านนะครับท่านผู้ชมมีคนสร้างบ้านเอาไว้อยู่ แต่ผมไม่สนผมขอตัดไม้ก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่ โอ้ เอาเรากด F ทำไมกด E สิ <laughs> เฮ้ยเศษไม้นี่ก็สำคัญนะครับเนี่ย นะ stick เนี่ยนะครับ stick โอเค ฮึบโอเคเราวิ่งได้นะท่านผู้ชม เราจะมีค่าวิ่งด้วยนะท่านผู้ชมนะต้องดูดีๆด้วยนะครับอุ้ยตรงนี้มีถ้ำเอาผมเข้ามาในถ้ำแล้วท่านผู้ชม โอเค นะครับจะมีค่าการวิ่งอยู่นะครับนะโอ้ตรงมีสัตว์ เฮ้อโอเค วิ่งได้เนื้อมาแล้วท่านผู้ชมเป็นเนื้อดิบนะแล้วก็ได้หนัง เหมือนจะเป็นกวางนะครับผมว่าใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูก่อนนะครับว่าใช่เนื้อกวางหรือเปล่า แล้วจะบีอันนี้เป็นหนังนะครับ เราได้เนื้อมานะครับ เนื้ออะไรเอ่ย มันไม่บอกครับบอกแต่ว่าเป็นเนื้อนะครับ เนื้อวัวเหรอ ไม่น่าใช่มั้ง น่าจะเป็นเนื้อกวางนะผมว่า เพราะวัวมันไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> ผมเห็นเป็นกวางนะเมื่อกี้ โอ้ยเราเข้ามาในถ้ำลึกแล้วเนี่ยลึกมากเลยเนี่ยตอนนี้อ้าวมาอีกฝั่งครับเรามาโผล่อีกฝั่งหนึ่ง เฮ้ยเครื่องบินตกอีกแล้วเหรอ นั่นไงครับเห็นไหมมีเครื่องบินตกมาอีกแล้ว นะซึ่งไอ้เกาะตรงนั้นนะครับที่มันเขียนว่า airdrop เนี่ยมันมีของเยอะมากนะท่านผู้ชมแล้วก็มี มันจะมีกระเป๋าต่างๆนะครับแล้วก็เราก็จะไปเปิดเอานะครับเปิดเอาแล้วก็จะมีของ ด้วยนะครับตรงนี้มีเหมือนจะมีบ้านเพื่อนตอนนี้กด R เพื่อ เอา เข้าไม่ได้ครับเนี่ย <laughs> เป็นบ้านเพื่อนคนบ้านคนอื่นเนี่ยเราเข้าไม่ได้นะ ตรงนี้มีเบอร์รี่ใช่ไหม ใช่เบอร์รี่หรือเปล่า โอเคเรา มันจะมีทั้งเบอร์รี่สุกกับเบอร์รี่ไม่สุกนะท่านผู้ชม ถ้าเบอร์รี่สุกเนี่ยมันจะเป็นสีม่วงหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมว่าน่าจะใช่แหละนะครับเบอร์รี่สุกนี่เป็นสีน้ำเงินแน่นอน นะครับ โอเค โอ้ตอนนี้จะค่ำแล้วเราต้องสร้างบ้าน นะถ้าผมมาเดินเพ่พ่านอย่างนี้กลัวท่านผู้ชมจะเบื่อนะครับเดี๋ยวผม ขอทำการ กด B สิ เฮ้ยเดี๋ยวผมโอเคเราต้องโอ้ อุ้ย เดี๋ยว โอ้โห โอ้ฝนตกด้วยนี่ตายไปซะ เฮ้ยผมยังไม่มีดาบโอ้โห อุ้ยชีวิตผมเหลือ44เดี๋ยว เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน โอ้โห อุ้ยตัวอะไรก็ไม่รู้อะทุกคน อุ้ย ย่า อุ้ยเลือดผมจะหมดแล้วเดี๋ยว ผมต้องการกินเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคกิน โอเคเลือดเต็มแล้ว <laughs> ร่อนใครอ่ะ สวัสดีเพื่อน มาอยู่กับเราไหมเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านให้นายอยู่ มันเขาค่อยเดินมาหาเรานะครับ นี่โอเคเดี๋ยวเรา สร้างบ้านกันก่อนเลยนะครับก็ กด B นะครับอันนี้น่าจะเป็นบ้านน้อยหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวเรา สร้างมันก่อนเลยโอเคขอสร้างตัวนี้แล้วกันนะครับ ไม่รู้สร้างตัวไหน build โอเคสร้างอ๋อเป็นกระต๊อบเล็กๆนะครับท่านผู้ชม เป็นกระต๊อบเล็กๆครับท่านผู้ชม เดี๋ยว ขอ เอ้า อ๋อนี่ไง โอเคประมาณตรงนี้แล้วกันนี่ โอเค อ๋อทำไมไม่เลือกเลย เดี๋ยว กด อ้าวยังไงเดี๋ยวผมลืมแล้วอ๋อ โอ้กด V เหรออ๋อกด V เพื่อเอาออกครับโอเค เฮ้ยสัตว์ประหลาดบ้านี่อย่า เฮ้ยปล่อยเราเข้าไปหน่อยเพื่อน เฮ้ยมีคนอยู่ด้านในเนี่ย โอ้ my god มันไล่เราเฮ้ยเพื่อนเป็นตัวล่อให้เราหน่อยนะ ฮึบโอเคขึ้นไปตรงนี้น่าจะรอด โอเคครับรอดครับท่านผู้ชม <laughs> เพื่อนไม่นะ เราต้องช่วยเพื่อนเราต้องช่วย ผมตายครับท่านผู้ชมโอ้ my god โอ้ผมอุตส่าห์สร้างกระต๊อบเล็กๆเอาไว้ โอ้ my god เฮ้ยกระต๊อบเล็กๆอันนี้ของใครเนี่ย บ้านใครเนี่ย เฮ้ยเหมือนเขาจะมีปลาด้วยครับท่านผู้ชมเอาเราเก็บไปได้ เป็นการขโมยครับท่านผู้ชมนี่เราเป็นคนไม่ดีครับเราขโมย ปลาของเข้าไปนะครับ โอเค โอ้นิสัยแย่มากเลยผมไปเก็บปลาคนอื่นในตอนเนี้ย เฮ้ย โอเคตรงนี้มีบ้านที่ว่างอยู่นะครับแต่ว่าผมว่าผมสร้างเองดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวบ้านผมยังอยู่ไหมบ้านเล็กๆของผมอะเฮ้ยมันมีฐานใหญ่มากครับท่านผู้ชม โอ้โห เฮ้ยเราขอเข้าไปด้วยได้ไหมอะ ฮัลโหลขอเข้าไปหน่อย อะไรอะให้เราเข้าไปด้วยไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเหมือนเขาจะพังให้เรานะครับ นี่ <laughs> ขอเข้าหน่อยนะ อุ้ยที่นี่ทำไมมัน โอ้โห เหมือนว่าที่นี่จะพัฒนามากเลยตอนนี้ ว้าว อุ้ยเดี๋ยว อุ้ยตรงนี้มีอะไรกันน่ะทำอะไรกันอยู่อ่ะตรงนี้มีน้ำ อ๋อเหมือนตรงนี้จะมี อะไรเนี่ย เหล็กเหรอ เหล็กหรือเปล่าเมทัล น่าจะเป็นเศษเหล็กนั่นแหละนะครับเหล็กแน่เลยโอเคนะเพื่อนเดี๋ยวรอเช้าก่อนเดี๋ยวเราออกไปนะเพื่อนนะ เราขอสำรวจก่อนนะ <laughs> จะไปพูดกับว่าทำไม ตัวนี้มีประตูนะครับ ก็ประตูนะสิ ถ้าเราโดนไฟจะเป็นอะไรไหม ไม่เป็นไรครับทุกคนโอเค ตัวนี้มีมันจะมีเตาเผาด้วยครับท่านผู้ชม สุดยอดเลยอ่ะ โอ้โหที่พักอะไรพร้อมหมดเลยอ่ะทุกคนโอ้โหนั่งได้ด้วย โอ้ สุดยอดไปเลย <laughs> สุดยอดไปเลยนะฮะ <laughs> เฮ้ย โอ้อันนี้ไงกระต๊อบเล็กๆที่ผมสร้างแต่ไม่ใช่กระต๊อบผมนะอันนี้ นะ โอ้ นี่ทำการระยำทำการระยำไม่เราจะไม่ทำนิสัยอย่างนั้นนะครับนะเรามาอยู่ในที่ของเพื่อนเอ้ยตรงนี้มีเถาวัลย์ให้เราปีนขึ้นไปด้วยครับท่านผู้ชมไหนลองปีนขึ้นไปดูสิ อ้าว ไม่เป็นไรเพื่อนเราไม่ได้มาทำร้ายโอเคเรามาดีเรามาดีไม่ได้มาร้าย โอ้เราหนาวเราหนาวอะไรอย่างอะไรเพื่อนอ่ะฟันเราสิฟันเราสิแล้วให้นายฟันเลย เราไม่กลัวหรอกฟันสิ <laughs> เอาเพื่อนไม่ฟันนะท่านผู้ชม <laughs> เฮ้ยเพื่อนมีผม นั่นด้วยโอเคเราต้องขึ้นเลเวล2ก่อนสินะ เดี๋ยวเราตัดต้นไม้ก่อนดีกว่านะครับเพื่อนจะอนุญาตให้เราตัดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ผมจะตัดนี่ นี่ต้นไม้ใหญ่มาก โอ้ อ๋อ เก็บแอปเปิลครับทุกคน เอาเพื่อนเก็บแอปเปิลซะแล้ว ขอไว้ โอเคตอนนี้เรามีอะไรบ้างของเราเสียหรือเปล่าวะตอนเราตายอ่ะ ของไม่เสียครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามีน้ำมันด้วยนะ มีเงินด้วยไม่รู้จะเอามาทำไมนะครับนะแล้วก็มีเทปตรงนี้ ว่ะ อ๋อเราสามารถฮิวได้ครับตรงนี้เป็นที่ฮิวนะครับท่านผู้ชม อ๋อโอเคเดี๋ยวนะตรงตัว T นี่คือ อ๋อ โอเคโอเคโอเค กด Ctrl นะครับเพื่อที่จะ ย่อตัว นะครับกด Shift เพื่อวิ่งกด Ctrl เพื่อย่อตัวนะครับ นี่โอเคจะเช้าแล้ว โอเคจะเช้าแล้วเดี๋ยวผม ขอออกไปจากบ้านเพื่อนก่อนแล้วกันอุ้ย ผมเจอแล้วเครื่องบิน นี่ไงปกติเราจะเกิดตรงนี้นะครับท่านผู้ชมปกติเราจะเกิดตรงนี้นะครับนะ เฮ้ย อะไรเอ่ยเสียงอะไรเอ่ย ชึบ ไหม อันนี้เป็นเศษผ้าอะไรอย่างไม่แน่ใจว่ามันสำคัญหรือเปล่านะครับ เฮ้ย ใจเย็นนะ อ๋อตัวนี้เจอน้ำมันอีกแล้วครับแล้วก็เจอไก่นะครับเหรียญก็ไม่รู้จะเอามาทำอะไรแต่ผมก็จะเก็บไปก่อนนะครับ ไหนตัวนี้ เราได้น้ำมากับแอปเปิลนะครับ โอเคได้น้ำกับแอปเปิลมา นี่แอปเปิลนี่แอปเปิลกับกล้วยตอนนี้ไอ้กล้วยให้เราสังเกตนะครับตอนนี้เรามีกล้วยประมาณ5ลูกนะครับนะให้เราสังเกตที่ตัวเลขนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ก็มีอยู่6ลูกนะครับ แล้วก็จะบอกค่าด้วยนะครับว่ามัน เพิ่มเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ นะถ้าเป็นค่าการหิวเนี่ยค่าหิวเนี่ยจะเป็นสีส้มนะครับท่านผู้ชมอันนี้จะบวก40นะครับก็คือไก่นะครับจะบวกประมาณ40นะครับ นะบวกพลังงานให้ ส่วนไอ้สีเขียวนะจะเป็นพลังงานนะครับไก่นี่จะบวกพลังงานให้ประมาณ15นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ ค่าหิวน้ำนี้มันไม่เพิ่มให้นะเพราะมันเป็นอาหารนะ มันจะเพิ่มให้ได้ยังไงล่ะ <laughs> นี่ โอเคเราได้ไก่กับกล้วยมาแล้วก็น้ำมันเอามีคนเกิดมาตรงนี้พอดีเลย น้ำมันน่าจะสำคัญอยู่นะน้ำมันอ่ะเพื่อนเก็บไปละ เก็บเลยเพื่อนเอาที่สบายใจเอาที่ตามที่สบายใจ ตรงนี้อะไรอ่ะต้นอะไรอ่ะ พังได้ไหมไม่ได้ครับท่านผู้ชม พังไม่ได้ โอเคโอเค ตรงนี้โอ้โห น่าจะเป็นดินแดนที่หาแร่กันสินะเนี่ย ผมว่านะ ตรงนี้เราอันนี้แร็กใช่ไหมเดี๋ยวคืออะไร เป็นที่พันแผลหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับสกอตเทปนะ อ๋อนี่ไงคุณเราสามารถ ฮิวมันได้ครับอ๋ออันนี้คือผมเก็บมาได้นะใช่ไหมผมเก็บมาได้ตัวนี้ผมคราฟมานะครับ สุดยอดเลยอ่ะ โอเค โอเคเดี๋ยวเรา สร้างบ้านก่อนนะครับท่านผู้ชม กระต๊อบเล็กๆก่อนก็ได้นะครับเฮ้ยแต่ผมกระต๊อบเล็กๆมันไม่น่าจะปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นผมขอที่จะเอาบ้าน นี้เลยแล้วกัน เฮ้ย อะไรเนี่ย <laughs> กด V นะครับ เพื่อเป็นการเลิกใช้ของนะครับ ก็คือถ้าสมมุติเราแบบว่า กดอย่างนี้มาแล้วนะครับ เนี่ย นี่เราจะไม่รู้ว่าจะออกยังไงนะครับแต่พอเรากด R ปุ๊บเนี่ยมันจะหมุนๆอย่างนี้นะครับนี่ ถ้าเรากด V ปุ๊บมันก็จะหายไปเลยนะเราก็สามารถที่จะหาของใหม่ได้ โอเคนะครับ ตอนนี้เรา โอ้ my god เราสามารถทำได้แค่บ้านเล็กๆครับท่านผู้ชม โอเคไม่เป็นไร มากระต๊อบเล็กๆก็ ดีเหมือนกันนะครับนะ ไม่เลวเลยนะครับ ดีเหมือนกันดีเหมือนกัน โอเค นี่คือบ้านของ NANDORN 2 Creator ผู้สร้าง NANDORN 2 โอเค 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 แล้วก็ เราจะเอาอะไรอีกดี เราจะเอาอะไรอีกดีนะ กองไฟ กองไฟน่าจะดีนะ มีกองไฟไหมอยากได้กองไฟอ่ะท่านผู้ชม ไม่มีอ่ะ โอ้ อยากได้กองไฟอ่ะ นะครับ ถ้ามีกองไฟจะดีมากเลยนะ เพราะว่ากองไฟเนี่ยเราสามารถที่จะ ปิ้งเนื้อของเราได้นะครับ เนื้อที่เราเก็บมานะครับเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับ นี่ กลับไปวิ level up แล้ว <laughs> โอเคโอเค เก็บไป เก็บไป แอปเปิล แอปเปิลโอเค เฮ้ย stick stick เก็บไปให้หมดเลย stick เนี่ย เก็บไป เก็บไป โอเค นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ถ้าเราเพิ่มเลเวลปุ๊บเนี่ย เราสามารถ ใส่หมวกนี้ได้นะครับนะ ซึ่งเราก็ต้องเข้าไปที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดเข้ามาตรงนี้ เราก็จะเปลี่ยนนะครับ นี่ เราก็จะใส่หมวกตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ กดออกไป นี่ได้แล้ว เห็นไหม เห็นไหม ได้แล้ว ง่ายๆเลย โอเค เดี๋ยวเราทำกองไฟกันก่อนเลย กองไฟดิ เราต้องกด B นะครับ กองไฟ นี่ไงแคมป์ไฟนะครับ ดูสังเกตดูที่ชื่อนะ แคมป์ไฟ เป็นรูปแครอทด้วยนะ <laughs> โอเค โอเค สร้างแคมป์ไฟกันก่อนเลย เอามาตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่ โอเค ตอนนี้เรามีเนื้ออยู่ใช่ไหม เอา โอเค โอเค ผมนึกว่าต้องกดตัว I <laughs> กดตัว I ทำไมล่ะ เพราะว่าในเกม The Forest นี่มันจะกดตัว I นะครับ นะ แต่ในนี้ต้องกดตัว G สินะ ตัวนี้เรามีปลานะครับท่านผู้ชม drop ไปเลย drop ก็คือกดคลิกขวานะครับท่านผู้ชม กด G เพื่อออกจากนี้ โอเค เรามีปลานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรา ย่างมันได้ไหมเนี่ย อยากย่างมันอะ ย่างมันได้ไหม หรือว่าไม่ได้ อันนี้ไง ย่างให้เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ยเรา อ๋อกด R สิ กด X สิ เอ้า อ๋อคือถ้าเรากด X ปุ๊บเนี่ยมันจะเก็บ ไอ้เจ้ากองไฟนี่ครับท่านผู้ชมโอเคไม่เป็นไรเราคราฟขึ้นมาใหม่ก็ได้ กด E อ๋อเดี๋ยวเนื้อสุกแล้วใช่ไหม เนื้อน่าสุกแล้วนะครับ อยู่ไหนเนอะเอาเพื่อนเก็บไปเหรอ เป็นไปไม่ได้เนอะ นี่ this fish you don't say it's very โอ้โหมันเน่าเหรอปลาเน่าเหรอแล้วผมเก็บปลาเน่ามาทำไม โอ้ยก็เก็บไป โอเค เก็บปลาเน่ามาสินะ เออวะตลกดีนะผมเก็บปลาเน่ามา เพื่อนไปไหนอะ ว่าไงเพื่อน เราเป็นเพื่อนกันได้นะ โอเคนะครับเหมือนว่าเราสามารถที่จะปลูกอะไรได้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราปลูกอะไรได้บ้างนะครับ เฮ้ย โอเคไหนดูซิตัวนี้มีแฟลกนะครับมีธงนะครับ โอเคเราสามารถติดธงไว้ตรงนี้ได้ เอ้าผมกดติดปุ๊บแล้วมัน เอ้า ผมออกเฉยเลย เอาเด้งออกเฉยแล้วท่านผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวนะ เริ่มสร้างบ้านไว้อยู่นะโอเคผมขึ้นตรงนี้ก่อน โอเค โอ้โหโอ้โหอ้อโอ้ยเดี๋ยว เอ้ยบ้านเพื่อนอยู่ไหนอะ เอ้ยเรา โอ้โอ้ โอ้นี่ airdrop ครับท่านผู้ชม เฮ้ยแล้วมันใช่เวลาไหมเนี่ย อ้าโอ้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 ไปก่อนนี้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 ก่อน อย่าเพิ่งทำอย่างนี้ อุ้ยมันตามเรามาแล้วเปล่า ไม่น่าตามมาแล้วนะครับ โอเค ของเราน่าจะยังอยู่อยู่เนาะโอเคยังอยู่อยู่นะครับท่านผู้ชมอันนี้ไงบ้านที่เราสร้างไว้ อยู่นี่นี่เอง เราสามารถนอนได้ไหมตัวนี้ โอเคนะครับ ตัวนี้จะมี small boat นะครับหรือว่า เรือเล็กนั่นเองนะครับเฮ้ยบ้านผม บ้านโอ้ เฮ้ยเพื่อนไม่นะ ไม่นะเพื่อนอีย ตายซะนี่โอเคตายแล้วอย่าทำอะไรเพื่อนเราอย่าทำอะไรเพื่อนอย่าทำเพื่อนอย่าทำเพื่อน ซอมบี้บ้านี่ โอเคนะผมขอ ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เล่นมานานเกินแล้ว ก็นะครับสำหรับคลิปนี้มันก็น่าจะมีประมาณเท่านี้แหละนะครับนะสำหรับ Island 2 นะครับก็เป็นการเอาชีวิตรอดนะครับ จาก ฝูงซอมบี้หรือปีศาจต่างๆนะครับที่มันอยู่ในนี้นะครับนะ โดยเฉพาะตอนค่ำๆเนี่ยมัน มาแน่นอนนะครับนะไอ้ซอมบี้เนี่ยนะครับพวกซอมบี้พวกปีศาจอะไรพวกนี้นะครับ นะ ซึ่งเราก็ต้องระวังตัวด้วยนะครับนะสำหรับใครที่สร้างบ้านแบบนี้นะครับ โอ้ก็โอเคนะครับก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับนะ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับนะถ้าอยากให้ผมเล่นอีกนะครับ นี่ <laughs> เกมนี้มันดีอย่างหนึ่งคือเราตีเพื่อนไม่ได้ครับนะ ดีดีดี สุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชม <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ